โอ้ เอ้ยจะเก่งแม่พามาได้จังไหนอ่ะ
เอาเอาความมึนมาฝากเอา
แม่พา
มันสิอยู่ได้โดนบ่รถจักรยานเนี่ยเอา
แม่พาแม่พา
นั่น
แม่พามาอย่างนี้อย่าง
เห็นบ่ เห็นไหม เห็นไหมมันจะอยู่อีกนานไหม
แม่พา
นานไหม
แม่พามาอย่างนี้อย่างอยู่นี่
ซื้อตอน ปีใหม่
แม่พาแม่พามา
ได้สี่เดือนแล้ว
แม่พาแม่พามา ตั้งแม่พามาอะไรจังไหน
เอาอยากมาเนาะบ่เห็นหวัดดีเลย
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดดีๆพร้อมหวัดดีค่ะเว้าแฮงๆพบกับอีหยัง
สวัสดีค่ะ พบกับสองทางคิด Channel
คือหันในคนนี้เนี่ยโอ้ยเขาดันเอาสังกะสีออกเขาดันเขาไปโลดว่าเป็น
ไม่ยังเงี้ยนั่นล่ะ
เงือดหลายเนาะ
สองเท้า นี่นี่
ย่านตกบ่น่ะจ้า มึนอีหลีเนาะ
อืม
อือ
ยอมรับ
แม่กำลังทำ
<laughs> ยอมรับโดยดีว่ามึนอีหลีเตะ
มา
<laughs> บ่ ไปหยังนั่นน่ะ ไปหยังไปหยัง โอ้
ผ่าน
แม่ครับ
โอ้สิพอข้าวคนดินเป็นน้อยๆเด้
อืม กำลังเดินกัน ดีเราพิมพ์
สมหนึ่งเด้
ปิวไว้นะคุณเลย
<laughs>
นั่นนั่นเดียว
เอาความมึนมาฝาก
ก็ไปเปิดเห็นยังหรอค่ะ
อืม
ย้ำใดสิปิดย้ำใดสิเปิดเทอมเนาะเบื่อเด็กน้อยเด็กดากแล้ว
เหม็น
เนาะ
พอ
ไปหยังไปหยังตะปูสิตำขามา
นี่นี่เดียว
ผ้าเขียวเอาวางไว้พุ่นเลยไม่ต้องเอามาเล่นน้ำมันจะเปลี่ยนขี้ดิน
ตรงพิ้วหัว
มันจะเปลี่ยนขี้ดิน
แม่ผักนะ
เออมันจะเปลี่ยน
เราพี่อื่นได้ด้วยอ่ะ
พุ่นเสียงรถอีหยังดังวืนวืนอยู่ เสียงหยัง นั่นไหมเสียงหยัง เสียงคือลงสีนี่
ยุบไถวะ ว่ามันเข้าไปคนทั้งคน
บ่นะ คือบ่เอาอันอัน แนวกวดเข่าแม่มากอเข่ากอเข่า
ว้ายมันเมียยังหยังนี่ก็ปักจกมันยังตามบ่ได้มันเมีย
เอาแนวกอเข่ามันกับแผ่นใหญ่กว่านี้เด้ล่ะ
อันนี้ของลุงกานี่บัดนี้มันเบามันนั่น
เออ โอ้อันเบาบ่ได้แล้วต้องอันหนัก
ของเขาเลย
มันจับบ่ลง
ไปใส่เรือ
เลยหาปักจก
ฮะ
ของเขาดิแม่ได้เอาไปใส่แล้ว
เออเออถีบลงไปนี่ล่ะเออถีบลงไปถีบลงไปลูก
พ่อใหญ่ก็ไปขวดขี้หมูดอกพ่อใหญ่อันหนักหนักอันขวดง่าย
อันนั้นขวด
เก็บออกแต่แม่หญ้าไว้
อันนั้นขวดเขา
อืม มาวุ่นวายนะไม่ใหญ่
มีหมูจ้ะแต่ว่าเวลาปวดท้ายจะไปของน้ำปล่อยอยู่จังไหนกัน
เอาความวุ่นวายมาฝาก
เอาปีนเอาปีน
ย่านมันน่ะย่านมันน่ะนะ
เอานี่ออกกันไม่ติด
เอาดูดูเล่นอะไรแผงแผง
เอาได้บ่ล่ะ
ดูดูดูความแผง
โอ้ตายบาดบาดขี้โพคักๆละบาดนี้ปีนน่ะ
อะไรมา
ยอดผักขี้เหล็ก
เอาความมารักของคืนไป
ภาพ
โอ้ยยายปวดท้ายอยู่นี่กันเนาะ
อ่ะ แต่ว่าอยู่เสียงยังไงเสียง
เสียงแมงโค
แม่ครูหลายหลายอย่าง
ดอกผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็ก
พี บีเนี่ย
อย่า
ฮะ
อย่าพากันปีนเด้อ
เนี่ย
มันสิบาท
พี่บีเฮ็ดอีหยังถามมึงเบียง
เป็นงาน
ถ้าพี่บีออกน้องสิไปอุ้มน้องพี่บีมา
พี่บีกวดเฮียนนั่นตัวนั้น
แล้ว
พี่บีกับมีน้องกันวะพี่บีกับเมียพ่อใหญ่หลีดัว พ่อใหญ่หลีดัวพานลงดัวพานลงหลีดัวพี่บี พี่บีกับเมียพ่อใหญ่หลีดัว
พี่ไปทำความสะอาดอยู่โรงเรียนเฮาเตะ
เออ
ตอบเปิดเทอมเตะ
เออ
แม่พาให้มันเปิดเทอม
ซื้อบี
บีกับเหมือนแม่น้องพี่นั่นล่ะ
เออซื้อคือกันมาสั่น
คือกัน
แม่น้องพิมพ์ซื้อหยัง
คือแม่บี
แม่บี ซื้ออีหลีเด ซื้ออีหลีเด
อีหลี
นุสรา
นุสลา
จันตีซา เอาเอาแผงแผงบ่พี่น้อง เอาความแผงแผงมาให้เล่น
เปิด
แล้วก็อันตรายนะอันตรายนะพี่พิมพ์
มันเหม็นอย่าเปิด
มันอันตรายออกมา
ได้เบิด
ดื้อคักดื้อแน่พี่น้องเอ้ย คอนเทนต์นี้ก็คือเล่นดินคือเก่าเห็นปะ
พี่บีก็จำพิมพ์เลย
ฮะ
พี่บีก็จำพิมพ์เลย
เป็นหยัง
พี่บีก็จำพิมพ์เลย
เอ้า ก็จำได้ด้วยเห็นตานี่น้อยพุ่นเนาะ เออ
กับพี่บี พี่นี่เหรอ ฮะ กับพี่บีพี่ล่ะ แล้วจังหวะนี้ปูซิ่งครับ
ต่อพี่น้องอยากรู้
โอ้ หัวเก็บถือครับ หัวเก็บถือตีนน้องพีนนะครับ หัวเก็บถือตีนน้องพีนแล้ว ทำไมมั้ง
มึงเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ มีผู้ใดดื้อแบบสี่บ่ลูกหลานผู้ใดมีดื้อแบบ พิมมี่บ่กับอีคิวบ่ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มีดื้อแบบนี้อีกบ่มีดื้อแบบนี้บ่
เรียกออกคนจะ
เอามาเบิงพี่น้องเอามาเบิง วัดตะมีกองดินอยู่ใสเบิงเบิง เบิงเบิงเบิงขนเอาเล่นเข้าไป เอา เอาเอาเอา
เจ๊เจ๊
เอาเอา
เจ๊
เอา
ฮะ
เอา เอาดื้อคักดื้อเนี่ยเอา เอา น้องพี่มันจะหงายหลังตุ่มเลยนะน่ะ
หายดอกน้องยิ้มเก่งแล้ว
โอ้เก่งแล้วใส่เบิ้งเบิ้งหน้าคนเก่งดู คักเนาะคนเก่งนี่คักคัก
กูจะไม่ยากูดูกูดู
ไปแง้มเอาดินเข้าบ้านเอาดินเข้าข้างบ้าน
โย
เนี่ยสไลเดอร์ไปแล้วเป็นไง
เย้เย้
มันเป็นสไลเดอร์
พ่อเย่เลยเอาดินเข้าข้างบ้าน
เฮ้ย
เด็กน้อยก็ได้มาเล่น
เฮ้ย
เล่นขี้ดินขี้ดอนไปพี่น้องเอ้ย เอาไปถูไปเล่นขี้ดินขี้ดอนไปเอา เอาเอา
เฮ้ย
เอาเข้าไปเอาเอา เอาสไลเดอร์บ้านนอกเอาเอาเล่นสไลเดอร์บ้านนอกเอา เอาเอา
ไปเลย
ใครจะโดนยายหลาบตี อ่ะ ใครจะโดนยายหลาบตีบอกมา ใครจะโดนยายหลาบตีบอกมา เสื้อผ้าเลอะหมดแล้วใครจะโดนยายหลาบตีบอกมาเลย บอกมาเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ เปื้อนเบิดแล้วเอามานี่มานี่แม่ป้าดอกให้
ยิ้วเห็นปะ ยิ้วเห็นปะ
เห็นปะ
แม่หลาบสิตีอย่าไปสไลด์ลง
บ่ใส่ลุงค่ะ ลุง
ยางลงไปแม่ผ้า
นางคืน
แล้วผ้าต้องยางลงไป
จ้ะ
เอา
กระดิบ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  เออ ฉันกระดิบไป ดิบดิบดิบ เอ้ย
ไอ้เหี้ยเจ้า สไลด์ลงไป
ไป
มวน มวนคักพี่น้องเอ้ยอ่ะมวนมวนอ่ะ
ฉันจะดึบจะดึบดึบ
มวนมวนมวน
ฉันกระดึบกระดึบกระดึบ
อ้าวอ้าวเล่นเข้าไปเล่นเข้าไป
ฉันจะดึบ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ เอา
กระดึบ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 
ฉัน มือ ฉันยัง ฉัน ฉัน ดิ เดี๋ยวอันนี้ทั้ง เอ๊ะทั้งดีดีแล้วไปเลยไปเลย ไป
พี่คิวเห็นสังกะสีไหม กลัวไหม
กลัว
น้องพี่
เอาไปดึงลงไป
ผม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 
ฉัน
พี่พิมพ์
จะรีบ
มวนหลายได้เล่นขี้ดินนี่ เงง
ฉันจะดึง
เงงเมืองเสียเปลี่ยนเมืองย้ายหลาบสิตีอ่ะ เอา เอา
ไปใช่ละ เราผ่าเขียวไม่ลืมก็เสร็จพอแล้วนั่น อ่ะเราผ่าเขียวเสร็จ แล้วน้องเอาผ่าเขียวเสร็จ แล้วแล้ว น้องมานั่งตกดิน ได้ขวากระดึบก่อน
สกปรกมากเลยพี่พิมพ์อ่ะ
เหรอ อย่าไปโยไม่ได้ไปยาไม่ได้ไปอยู่ไปดู
ไปดูไปดูปูปู
ไปยาไม่อยู่มันนี่ไปนะไปยา
ไปอยู่ป่ายาไปยักปูอยู่
不要我有问题吗呀？
ไปเหลือเปื้อน
ไปที่ป้าจ้าไปเจ็บไปอยู่มา呀มา呀มา呀ไปดิ ไปดิไปอยู่มา呀ไปอยู่ไปอยู่ มา呀มา呀มา呀
อ้าวเอาความชวนมาฝากแค่นี้ละค่ะอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเถาเฮ็ดคริป Channel ในเด้อค่ะหวัดดีค่ะพี่พิมพ์
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บอ้าว บ๊ายบายหวัดดีค่ะ
คุณยายเดี๋ยวจะได้เราลองไปเนี่ย
กดติดตามเห็นสองเถาเฮ็ดคริป Channel น้ำในเด้อค่ะ
เฮ้ย ผมไม่เห็น ก้อนหินไหลถลายรวมบ่
เล่น